สวัสดีค่ะ คลิปนี้มารีวิววัวแม่พันธุ์ เป็นพันธุ์แบงกัสนะคะ โอ้ มาแล้วนะคะ วัวงาม ไม่ได้ลูกสักทีนะคะ ไม่รู้มันเป็นหมันหรือเปล่า เนื้อหนังมาเต็มเลยค่ะ แต่มันก็ไม่เป็นสัดอีกสักทีนะคะ ไม่จับสัดสักที อ้วนท้วนสมบูรณ์ ตัวผู้ก็มีอยู่ แต่ไม่ไปหน้ามาหลังเลย สวยนะคะวัวแม่นี่ ใหญ่ แต่มันไม่มีตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าหนอกนะคะวัวพันธุ์นี้ พวกชาโลเล่จะไม่มีนะคะ สวยงามตัวใหญ่ หัวโล้น แล้วหัวมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ หัวมันจะแหลมๆขึ้นแบบนี้ พันธุ์แบงกัสนะคะ สีแดงด้วย สวยงามตามท้องเรื่อง กินหญ้าเก่ง เป็นวัวพันธุ์เนื้อนะคะ กัด ประมาณนี้นะคะ กัด สวยงาม เนื้อหนังมาเต็มนะคะวัวพันธุ์นี้สวย โครงสร้างใหญ่ กินเก่งนะคะ ประมาณนี้นะคะวัวบ้านๆนะคะ เลี้ยงโดยอาจจะมีฟางบ้างหญ้าบ้างนะคะ ถ้าขังคอกก็ให้กินฟางแล้วก็ตัดหญ้าเสริมบ้างนะคะ วันนี้ปล่อยนะคะ ช่วงนี้ปล่อย สวยงามนะคะวัวพันธุ์แม่นี้แม่พันธุ์ตัวนี้ เราก็รอจะดูลูกมันนะคะ จะเป็นยังไง แต่ไม่เคยได้ลูกสักทีนะคะ นมก็ไม่ลงสักทีนะคะ เดี๋ยวดูนมมันนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ สวยงามตามท้องเรื่อง รีวิววัวพันธุ์แบงกัสนะคะ ไปแล้ว ประมาณนี้นะคะ สุดสวย สุดสวยประจำชีลองฟาร์มนะคะ สวยงามตามท้องเรื่อง วัวพันธุ์บ้านๆ ประมาณนี้เลยนะคะ มันกินไปนะคะ เราก็เดินทำดูแลมันไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ เด็กๆในสังกัดของชีลองฟาร์มนะคะ หลังจากแพะแกะแล้วก็มีวัวนะคะ ประมาณนี้เลย